3 สาเหตุใหญ่ๆที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ ถ้าหากว่าคุณสามารถป้องกันหรือหลีกเลี่ยง 3 สาเหตุนี้ได้นะคะ รับรองว่าชีวิตนี้คุณไม่เป็นฝ้าแน่นอน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วตามสัญญานะคะ ที่ว่าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสาเหตุของการเกิดฝ้านะคะ ข้อมูลที่พินจะมาบอกเล่าเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่พินได้จากการฟัง แล้วก็จากการอ่านบทความของคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงาม ซึ่งพินก็สรุปได้ 3 สาเหตุใหญ่ๆนะคะ ที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ สาเหตุที่ 1 เริ่มเลยนะคะ สาเหตุที่ 1 ก็คือสาเหตุที่เกิดจากแสงก็คือแสง UVA แสง UVB แสงสีฟ้า แสงสีฟ้ามาจากไหนก็มาจากโทรทัศน์ที่เราดู แสงจากจอคอม แล้วก็แสงจากมือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ส่วนสาเหตุข้อที่2นะคะ สาเหตุข้อที่2ก็คือในเรื่องของฮอร์โมน ฮอร์โมนในที่นี้ทั้งฮอร์โมนที่เกิดจากการที่ทานยาคุม ฮอร์โมนที่เกิดจากการที่ตั้งครรภ์ แล้วอีกฮอร์โมนหนึ่งนะคะ เกิดจากโรคทางนารีเวชของผู้หญิง เช่นการมีเนื้องอกในรังไข่ การมีเนื้องอกในมดลูกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการทานยาคุม หรือการตั้งท้อง เมื่อเราหยุดทานยาคุม หรือว่าเราคลอดลูกเสร็จแล้วนะคะ ฮอร์โมนพวกนี้จะต่ำลง ฝ้ามันก็จะจางลง แต่ถ้าหากว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับโรคนารีเวช พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับการรักษานะคะ สาเหตุที่ 3 นั่นก็คือสาเหตุของพันธุกรรม ถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเรานะคะ มีปัญหาเรื่องฝ้า แน่นอนว่า เราก็ต้องมีปัญหาเหมือนเขา นั่นพินถึงได้บอกตั้งแต่แรกว่า ถ้าหากว่าคุณสามารถควบคุม หรือว่าหลีกเลี่ยงสาเหตุทั้ง3สาเหตุนี้ได้ คุณไม่เป็นฝ้าแน่นอนในชีวิตนี้ แต่มันก็ยากมากใช่ไหมคะ ที่เราจะสามารถควบคุมได้ทั้ง3สาเหตุ แต่ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเราจะมีวิธีป้องกันหรือหลีกเลี่ยงการเกิดฝ้าจาก3สาเหตุนี้ได้ยังไงนะคะ สาเหตุที่1ก็คือแสง UVA แสง UVB นะคะ หรือว่าเกิดจากแสงแดด ในกรณีที่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องออกแดดนานๆเนี่ย วิธีป้องกันก็คือคุณอาจจะต้องมีร่มหรือใส่หมวกปีกกว้าง ถ้าหากว่าเป็นหมวกปีกกว้างทางการแพทย์นะคะ หมายความว่าปีกมันต้องยื่นออกมาประมาณ1ฟุต ไม่ใช่ว่าออกมานิดเดียวนะคะ ก็คือกว้างออกมาประมาณ1ฟุตรอบหัวของเราเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องตากแดดแล้วไปตีกอล์ฟบ่อยๆ ในกรณีที่ ชอบเล่นกอล์ฟนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะป้องกันในการที่ว่าคุณอาจจะต้องสวมแว่นตากันแดดที่แบบมันใหญ่หน่อย ครอบตรงโหนกแก้มแล้วก็คิ้วของเราได้ หรือไม่ก็ต้องสวมแบบหมวกไอ้โม่งอะที่ว่ามันคลุมหน้าปิดหน้าเราได้ แล้วก็สวมเสื้อแขนยาวหรือไม่ก็ปลอกแขนที่ป้องกันไม่ให้ผิวของเราสัมผัสหรือว่าโดนกับแสงแดดได้นั่นเองนะคะ และอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการใช้กันแดด กันแดดในที่นี้นะคะสำหรับ ที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำนะคะ ถ้าเราต้องออกแดดแบบนี้ ก็คือต้องมีค่า SPF ตั้งแต่ 50 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็มี PA 3 บวกขึ้นไปนั่นเองนะคะ ที่จะป้องกันแสงแดดในเมืองไทยของเราได้ในตอนนี้นะคะ เขาบอกว่า จากที่พินฟังแล้วก็อ่านมานะ โดยมากแล้วคุณหมอจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรารักษาฝ้าดีแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ป้องกัน หรือว่าเราไม่หลีกเลี่ยงปัจจัยพวกนี้ มันก็ยากที่จะทำให้ได้ผล ในการรักษาฝ้าตามที่เราต้องการได้นะคะสำหรับปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยในเรื่องของฮอร์โมน อย่างที่เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทานยาคุมหรือการตั้งท้อง อันนี้มันก็ ถ้าหากว่าเราอยู่ทานยาคุม ฮอร์โมนมันลด ฝ้ามันก็จางลงได้ แต่ถ้าหากว่าเราตั้งท้องเราคลอดลูกเสร็จฮอร์โมนมันลดโอเค อันนี้ฝ้ามันก็จางได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของโรคนารีเวชในกรณีที่ว่ามีเนื้องอกในรังไข่ มีเนื้องอกในมดลูก พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เรารักษาดูแลว่าเราจะควบคุมการโตการ เขาเรียกว่าอะไร คือไอ้ก้อนเนื้อมันโตขึ้น ก็หมายว่าฮอร์โมนเราก็โตขึ้นตาม ฮอร์โมนเราก็มากขึ้นตาม มันก็เป็นตัวกระตุ้นด้วย เพราะนั้นง่ายๆเลยสรุปก็คือว่าเราควบคุม ลักษณะของก้อนเนื้อหรือเนื้องอกพวกนี้ได้ดีแค่ไหน รักษาดีแค่ไหน แต่วิธีการหลีกเลี่ยงหรือว่าการป้องกันในระหว่างที่ไม่เป็นการเพิ่มฮอร์โมนจนมากเกินไปนะคะ ก็คือ1ในเรื่องของการควบคุมอาหารประเภทที่เป็นเครื่องในสัตว์ที่มีฮอร์โมนนะคะ พวกไข่แดง แล้วก็พวกอาหารทะเล หรืออาหารอะไรก็ตามที่มันมีฮอร์โมนสูงๆอะค่ะ พวกนี้เราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าทานให้น้อยลงเพื่อไม่ไปกระตุ้นฮอร์โมนจนมันก่อให้เกิดเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่3นะคะ นั่นก็คือสาเหตุของพันธุกรรม ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าถ้าหากว่าเรามีคนในครอบครัวหรือเรามีพันธุกรรมที่ก่อให้เกิดฝ้า อันนี้ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของ DNA เป็นเรื่องของพันธุกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นถึงบอกเลยว่าถ้าหากว่าควบคุมได้ทั้ง3สาเหตุ ชีวิตนี้เราไม่เป็นฝ้าแน่นอน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือป้องกันได้ไม่หมด แม้กระทั่งสาเหตุที่1ในเรื่องของแสงแดด ใช่ไหมคะ ไม่ออกแดด ไม่ได้ตากแดดนานๆ แต่มือถือที่เราใช้ทุกวัน จอคอมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกวัน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูถ้าหากว่าเราเป็นแล้วเราจะรักษายังไงสำหรับการรักษานะคะพินจะแบ่งเป็น2อย่างใหญ่ๆเลย ก็คือ1รักษาด้วยตัวของเราเอง ระยะยาว อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่มันในระยะยาวๆเนี่ยมันได้ผลดีแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือมันปลอดภัย อย่างที่2ก็คือเราต้องพึ่งแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของการที่ เราดูแลเอง ถ้าการดูแลเองนะคะ จากข้อมูลต่างๆที่พินได้ฟังแล้วก็ได้อ่านมา ทุกที่เลยจะแนะนำก็คือการใช้ยาทา ยาทาในที่นี้นะคะ ถ้าอย่างใช้เองก็คือการใช้ whitening whitening ในที่นี้คุณสมบัติของเขาก็คือ จะต้องเป็น whitening ที่ลดเม็ดสีเมลานินเฉพาะจุด จะต้องไม่เร่งผลัดเซลล์ผิว เพราะว่าถ้าหากว่า เป็น whitening ที่เร่งผลัดเซลล์ผิว ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราบาง ข้างหน้าก็อาจจะทำให้ ฝ้ากลับมาได้ แล้วก็เข้มขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติของ whitening ที่เราควรจะเลือกใช้ อย่างที่2ก็คือการผลัดเซลล์ผิว อาจจะด้วยของกรด AHA อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การจะผลัดเซลล์ผิวได้ดีได้ไวหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกรด AHA แต่เท่าที่พินได้ฟังคุณหมอแล้วก็อ่านบทความมา ถ้าหากว่าเป็น AHA แบบเข้มข้น ไม่เหมาะกับผิวคนไทยเรา เนื่องจากว่าถ้ามันเข้มข้นมันจะทำให้ผิวของเราบาง แล้วทีเนี้ยบ้านเราอ่ะอากาศเรามันร้อน แล้วพฤติกรรมที่เราอยู่กับจอมือถืออยู่กับอะไรเงี้ยตลอดเวลา ซึ่งแสงเหล่านี้นะคะ มันก็จะไปกระตุ้นให้กับเซลล์เม็ดสีเมลาโนไซต์ผลิตเม็ดสีเมลานินส่วนเกินมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจาก 2 วิธีนี้แล้วนะคะ ก็คือ 1 การใช้ whitening แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวการใช้ ครีมหรือว่าโทนเนอร์ในการผลัดเซลล์ผิวแล้วนะคะ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือการทานวิตามิน การทานวิตามินนี้เราจะใช้ในกรณีที่ว่าคนที่เป็นฝ้าลึกที่ครีมหรือว่าการผลัดเซลล์เนี่ยไม่สามารถลงลึกไปในถึงชั้นหนังแท้ที่อยู่ด้านล่างๆลึกๆได้ ซึ่งที่ถ้าหากว่าเม็ดสีเมลานินนะคะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าเวลา เซลล์เม็ดสีเมลาโนไซต์เนี่ยเขาสร้างเม็ดสีเมลานินมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะสร้างขึ้นไปข้างบนก่อน พอมันเยอะขึ้นมันก็จะตกไปข้างล่าง เวลามันตกลงไปยิ่งถ้ามันตกไปลึกเท่าไหร่นะคะ ครีมอ่ะมันจะซึมไม่ถึง ตอนนี้นะคะยังไม่มีครีมหรือเลเซอร์ไหนที่มันลงไปชั้นหนังแท้ลึกๆได้ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องทานวิตามิน เพื่อไปเก็บเม็ดสีส่วนเกินที่มันตกลงไปในชั้นหนังแท้ของเราลึกๆ โดยการที่ว่าเราทานวิตามินเสร็จมันไปตามกระแสเลือดใช่ไหมคะ มันก็จะแผ่ออกจากกระแสเลือดแล้วก็ไปเก็บเม็ดสีเมลานินส่วนเกินน่ะ ออกไปนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะดูแลตัวเองแบบระยะยาว แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ในทุกๆวันไม่ต้องไป หาคุณหมอหรือว่าไปพึ่งคลินิกนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้ครีมกันแดด ถ้าหากว่าคุณรักษาฝ้าดีแค่ไหน มี เขาเรียกว่าเครื่องมือหรือว่าครีมดีแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่ปกป้อง ก็แทบจะไม่มีผลในการดูแลรักษาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกันแดดอีกตัวหนึ่งควรที่จะต้องทาทุกวัน ก็อย่างข้างต้นที่บอกไปก็คือ 1 ค่า SPF ต้อง 50 ขึ้นนะคะ แล้วก็ PA ต้อง 3 บวกขึ้น นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราดูแลตัวเองได้ในทุกๆวันด้วยตัวเองนะคะสำหรับวิธีที่ 2 ก็คือการต้องพึ่งพาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือสถาบันความงาม นั่นก็คือการไปใช้เลเซอร์ การฉีดลดฝ้า การทานยา ซึ่งวิธีเหล่านี้นะคะ เราต้องได้รับคำแนะนำหรือการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ควรที่จะทำเองนะคะ เพราะการกินการฉีดกับคนที่ไม่เชี่ยวชาญหรือไม่รู้จริงเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้า แล้วก็อาจจะทำให้ปัญหาของเราลุกลามใหญ่โตได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเราสรุปแล้วนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ 3 สาเหตุที่ว่ามาไม่ว่าจะเรื่องของแสง ไม่ว่าจะเรื่องของฮอร์โมน ไม่ว่าจะเรื่องของพันธุกรรม ทั้ง 3 ทางเนี่ยมันต่างมุ่งไปที่เดียวกันก็คือการไปเพิ่ม เซลล์ที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ เมื่อถ้าหากว่าเราสามารถยับยั้งเซลล์เมลาโนไซต์ตัวนี้ให้มันน้อยลงได้ แล้วหยุดการสร้างเม็ดสีของมันได้เนี่ย มันก็จะเป็นการตัดตอนตั้งแต่ต้นทำให้ กระฝ้าของเราเนี่ยจางลงได้ แต่การที่ว่า วิธีการที่เราดูแลเนี่ยมันก็คือการที่ว่า 1 ไปหยุดยั้งการสร้างเซลล์เมลาโนไซต์หรือว่าเซลล์ฝ้าเนี่ย หยุดเป็นแค่การหยุดยั้งไม่ให้เขาสร้างมากเกินไปแค่นั้น แต่ของเดิมเขายังมีนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีอยู่แล้วไปควบคุมไม่ให้เขาสร้างเม็ดสีเมลานิน ถ้าหากว่าเราควบคุม2อย่างได้ก็คือไม่ให้มันมีเพิ่มขึ้น หยุดการสร้างเม็ดสี มันก็จะทำให้กระฝ้าของเราจางลงได้ โดยเฉพาะกระฝ้าตื้น ถ้าหากว่ามันอยู่ตื้นๆ ถ้าหากว่าเราเก็บเม็ดสีส่วนเกินได้หมด ไอ้กระฝ้าตื้นตัวเนี้ยรักษาง่ายมันก็จะหายไป แต่กระฝ้าลึกข้างใน เราจำเป็นต้องใช้วิตามินช่วย วันนี้นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องฝ้า ลองเอาวิธีที่พินเอามาบอกเล่าต่อเพื่อนๆเนี้ยไปดูแลตัวเองดูนะคะ ว่าได้ผลอย่างไรมาบอกเล่ากันต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามต่อในช่องนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ